สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากทุกท่านนะครับอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะทำการอัปเดตนะครับแข้งเป้าหมายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ด้วย เริ่มจากเจดอนซันโชนะครับยูโรสปอร์ตนะครับสื่อเจ้าดังเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ล้มแผนในการดึงตัวเจดอนซันโชตัวรุกของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ได้ แข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้มีข่าวกับปีศาจแดงอย่างหนักตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเพียงแต่ว่าทั้งสองสโมสรนะครับไม่สามารถตกลงกันได้โดยทีมดังจากเยอรมันต้องการค่าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเท่านั้นแต่ยูไนเต็ดนั้นไม่พร้อมจ่ายทำให้ดีลล่มลงไปในท้ายสุด อย่างไรก็ตามนะครับสื่อเจ้าดังกล่าวมีการเปิดเผยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ล้มแผนในการดึงแข้งดังกล่าวมาสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยพร้อมเจรจาอีกครั้งหนึ่งหลังจบฤดูกาลนี้ ส่วนในเรื่องของค่าตัวคาดกันว่าอาจจะได้ไม่สูงมากเท่าไหร่นักอาจจะมีตกลงมาเหลือแค่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งทางเสือเหลืองเองเนี่ยอาจจะมีการถูกบังคับให้ขายออกจากทีมเพื่อนำเงินที่ได้สู่สโมสรหากทีมไม่สามารถคว้าตั๋วในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ซึ่งปัจจุบันนะครับดอร์ทมุนด์เองเนี่ยรั้งอันดับที่หกตามหลังอันดับที่สี่อยู่สี่คะแนนซันโชได้ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้อย่างเชื่องช้าจนถูกมองว่าการชวดในการย้ายทีมในครั้งนั้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อจิตใจของเจ้าตัวแต่เขากลับมาเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้โดยทำไปแล้วทั้งสิบสองประตูและสิบหกแอสซิสต์จากสามสิบเอ็ดเกม สำหรับข่าวต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมเปิดศึกแดงเดือดนอกสังเวียนกับลิเวอร์พูลในการไล่ล่านูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพ อาโบล่ารายงานจากดูโอของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจากความสนใจที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายมากพรสวรรค์วัยสิบแปดปีรายนี้ในซัมเมอร์นี้ เมนเดสทะลุเข้าเป็นตัวจริงของสปอร์ติ้งตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ลงสนามไปทั้งหมดสิบแปดนัดให้กับยักษ์ใหญ่โปรตุเกสเป็นที่รู้ดีกันว่าปีศาจแดงนั้นคือแฟนตัวยงของเขาแม้ว่าเพิ่งได้ตัวอเล็กซ์เตลลิสแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลจากปอร์โตเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็ตามในขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลเองก็เคยเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการคว้าเมนเดสในเดือนธันวาคมเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามนะครับอาโบล่าเนี่ยยังเพิ่มเติมว่าสองยักษ์ใหญ่จากอิตาลีอย่างยูเวนตุสเอซีมิลานก็ยังติดตามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดด้วยกระนั้นนะครับมีการรายงานอ้างอีกว่าสปอร์ติ้งเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขายเมนเดสออกไปในเร็วนี้อย่างแน่นอน ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตอยู่สองดีลด้วยกันนะฮะที่จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ก็ลองติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งสองดีลนี้จะจบลงอย่างไรครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ